ภาพยนตร์ที่ผมจดจำเนี่ย
ครับ
ที่มันเปลี่ยนอารมณ์ของซูเปอร์แมน
อืม
จาก ฮีโร่ใส่กางเกงในสีแดงอยู่ข้างนอก
ครับ
กลายไปเป็นคนซึ่งดูเท่ดูสง่าแล้วก็พร้อมรบ
อืม ครับ
กับนายพล General Zod เนี่ยนะฮะ
ได้
ผมคิดว่ามันคือเวอร์ชันซึ่งมีชื่อว่า Man of Steel
อ่าของแซก
ใช่ของแซกแล้วมันเป็นแซกในช่วงเวลาที่ยังไม่ dark มาก dark กำลังดี
ครับ อืม
ธีมของทั้งเรื่องเนี่ยจะต้องใส่โทนดำเข้ามา
อ่าดักดาร์เข้าไป
คือเอาง่ายๆคือเขาตั้งใจใส่สีดำเทา
ครับ
ขาวเข้ามาในภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นสีเฉดที่แบบแป้นแหลน
จริง
ผมไม่ชอบอะไรซึ่งแป้นแหลน ผมชอบ
อืม
earth tone ผมชอบสุขุม
ครับ อืม
ลุ่มลึก คืออันดับที่2เนี่ยผมจะมาที่เวอร์ชันซึ่งมันเป็นการปะทะกันครั้งแรก
ครับ
ระหว่างแบทแมนและซูเปอร์แมน
อ่า
แล้วมันเป็นโอกาสที่เราได้เห็นเบนแอฟเฟล็กเนี่ยเล่นเป็นบรูซเวย์น
ครับ ครับ
อันดับหนึ่งเนี่ย ผมจะมอบให้กับ คือบังเอิญผมมี Code of Ethics นะมีหลักการด้านจริยธรรมในการดำรงชีวิตอยู่
ครับ ครับ
และ Code of Ethics ของผมก็คือว่าเป็นพวกเดียวกันต้องดูแลกัน นะฮะแล้วบังเอิญผมเป็นคนมวยปล้ำ
อืม ครับ
ผมโตมากับมวยปล้ำ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคนมวยปล้ำต้องดูแลกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นอันดับที่หนึ่งเนี่ยผมจะมอบให้กับ Dwayne The Rock Johnson
อ่า
ใน Black Adam
blackadam
เพราะว่า The Rock เนี่ยเขาทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่สำเร็จนะฮะ
อืม
คือเขาสร้าง production company ของเขาซึ่งมีชื่อว่า
ครับ
Seven Bucks แล้วเขาเอา Seven Bucks เนี่ยเข้าไป tie in กับโปรเจกต์นี้ของ DC
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยได้ส่วนแบ่งรายได้
อืม
แล้วที่สำคัญคือ The Rock เนี่ยเขาต้องการควบคุมเนื้อหาเอง
ครับ
เขาได้ creative control เพราะฉะนั้นผมให้อันดับนี้อันดับที่หนึ่งสำหรับเรื่องนี้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นโมเดลสำหรับนักแสดงคนอื่นที่ไม่ต้องการอยู่ใต้ค่ายใหญ่
อืม
แต่ว่าบังเอิญเนี่ย creative control เนี่ยภายใต้ The Rock เนี่ยไม่ได้แปลว่าผลงานมันดี
ครับ <chuckles> ใช่
Black Adam เนี่ยมัน bomb นะฮะต่อให้เขาล้มเหลวแล้วก็หนัง
มัน
bomb ก็ไม่เป็นไร
อ่า ไม่เป็นไรพวกเพื่อนกันเพื่อนกัน support
นะฮะ เพื่อพวกเดียวกันเราเป็นพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็อันนี้คืออันดับหนึ่ง